สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกทุกคนวันนี้ก็มีสูตรลด พุงลดความอ้วนแถมหน้าท้องมาแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคนครับผม ถ้าเป็นเพื่อนใหม่ครับผมกด Subscribe เลยครับผมกดถูกใจ กดกระดิ่งครับผมถ้าเป็นเพื่อนเก่าก็กดถูกใจเลยครับผมเพราะว่าความรู้สาระดีๆนะครับผมจะมีแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคนในทุกๆวันเลยครับผมจะสรรหาความรู้ดีๆเกี่ยวกับการลดความอ้วนการดูแลสุขภาพมาแบ่งปันกับทุกๆคนครับวันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งครับที่ผมนะครับทำแล้วมาเห็นผลแล้วก็เลยอยากที่จะมาแบ่งปันกับทุกๆคนครับในสูตรนี้ครับสูตรนี้เป็นสูตรร้อนครับเป็นสูตรอุ่นๆสบายๆครับกินตอนตื่นนอนกินตอนกลางวันเช้าเย็นกินได้หมดเลยเป็นสูตรที่ ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาครับเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าสูตรนี้คืออะไรและก็มีส่วนผสมในการทำสูตรนี้มีอะไรครับตามผมมาเลย เอาครับผม ส่วนผสมในวันนี้นะครับผมชูโรงนะครับก็คือเจ้าขิงครับเป็นขิงสดครับ ที่ยังไม่หั่นครับมันจะมีขิงเป็นขิงสดที่เป็นอันแบบนี้แล้วก็มีขิงสดที่หั่นเป็นซอยที่เอาไปทำผัดขิงแล้วก็มีเลมอนครับถ้าใครไม่มีเลมอนก็ใช้มะนาวธรรมดาก็ได้แล้วก็น้ำผึ้งแล้วก็น้ำอุ่นครับผมนี่คือวัสดุในการที่จะทำสูตรนี้ครับเป็นสูตรที่ขอบอกเลยว่าเห็นผลเลยครับผมเพราะว่าขิงก็มีประโยชน์เกี่ยวกับลดความอ้วนมะนาวไอ้เลมอนก็มีประโยชน์เกี่ยวกับลดความอ้วนและแถมน้ำผึ้งก็มีประโยชน์เกี่ยวกับการลดความอ้วนได้เหมือนกันส่วนน้ำก็มีประโยชน์เป็นสูตรที่ลดความอ้วนลดหน้าท้อง แล้วก็พุงนี้เรียบอย่างแน่นอนแล้วก็ช่วยในการดีท็อกในการ ระบายต่างๆเมื่อเรา ทานในเจ้าสูตรนี้ไปอ่ะพอหลังจากที่เราตื่นนอนมาครับมันจะถ่ายเป็นปกติเลยครับผมก็ก่อนที่เราจะมาลงมือทำกันในวันนี้ครับก็มาบอกถึงประโยชน์ของ ส่วนผสมที่เราจะทำกันในวันนี้ก่อนครับผมก็ขิงครับผมสามารถครับช่วยลดน้ำหนักได้นะครับผมแล้วก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือดแล้วก็ช่วยบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อครับขับลม แล้วก็ช่วย สมองของเราให้ดีขึ้นครับแจ่มใส แล้วก็ขิงนะครับมีฤทธิ์เป็นยาแก้ลดปวดแก้อาการอักเสบ ขิงช่วยรักษาอาการปวดสมองปวดหัวครับปวดพวกไมเกรนได้ด้วยการรับประทานนะครับขิงนะครับเป็นประจำอ่ะมันช่วยบำรุงร่างกายของเราอ่ะอย่างดีมากอ่ะเพราะว่าช่วยซ่อมแซมสิ่งที่สึกหรอต่างๆของเราเลยเจ้าขิงเพราะว่าเมนูที่ยอดฮิตก็คือเมนูผัดขิงครับผมที่อ่ามันเป็นขายยาครับขิงอ่ะยิ่งกินยิ่งมีประโยชน์ครับผมต่อมาก็เลมอนเลยครับต่อมาครับเลมอนครับถ้าใครไม่มีก็แนะนำมะนาวธรรมดาก็ได้ครับผมพอดีผมซื้อติดที่บ้านไว้เลยครับว่าช่วงนี้เลมอนไม่แพงครับผมเลมอนก็ช่วยลดความอ้วน ขับสารพิษดีท็อกซ์แล้วก็ทำความสะอาดลำไส้และก็บำรุงผิวพรรณเพราะมันมีวิตามินซีสูงและมีสารต้านอนุมูลอิสระครับผมต่อมาเลยครับน้ำผึ้งมีประโยชน์ช่วยลดความอ้วนเหมือนกันแต่เราต้องกินในปริมาณที่เหมาะสมครับไม่ใช่ว่า กินซะบางทีกินเยอะมันก็เป็นสารให้ความหวานทำให้ก่อเกิดความอ้วนได้ครับกินแค่วันละช้อนหรือสองช้อนก็ได้ครับ ประโยชน์ของน้ำผึ้งนะครับมันก็ช่วยลดความอ้วน มีสารอาหารและแร่ธาตุต่างๆครับแล้วก็ช่วยในการนอนไม่หลับครับผมเจ้าน้ำผึ้งเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยอันดับแรกคือเราต้องเอาน้ำอุ่นมาก่อน แต่แล้วเราก็ล้างนะครับขิงให้สะอาด ขิงให้สะอาด แล้วก็หั่นนั่นเป็นแว่นครับ เดี๋ยวผมเอาข้างด้านนี้ดีกว่าสักสาม สามหรือสองอันก็ได้ หอมขิงมากแล้วเราแค่ผ่าเองแล้วนะครับนี่ครับขิงที่เราหั่นแล้วนี่ เราก็ใส่ลงไปเลยเลย สักสามอัน ผมติดกันอยู่ในนี้ครับ ถ้ายิ่งเป็นน้ำร้อนยิ่งดีเลยมันจะได้ สกัดเอาขิงสารสำคัญของขิงออกมาครับแต่แล้วเราก็ตามด้วยเลมอน ครึ่งเลยดีกว่า ความสะความเปรี้ยวครับ นี่ครับเลมอนเอาเม็ดออกก่อน มะนาวหรือเลมอนก็ได้ครับเพราะว่าสรรพคุณมันก็ไม่ต่างกันมากแต่ถ้าจะ ให้ประโยชน์มากก็เป็นเลมอนนะครับ เพราะน้ำมันจะเยอะกว่ามะนาวทั่วๆไปแล้วก็บีบลงไปเลย หอมกลิ่นของเลมอนมากเลย แล้วก็ มะนาวครับหนึ่งช้อนพอครับผมไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าถ้าเรากินบ่อย สักวันละสามมื้อก็เท่ากับเรากินน้ำผึ้งไปสามช้อนแล้วเอาแค่ ช้อนช้อนเดียวพอครับแค่เอากลิ่นหอมของน้ำผึ้งแล้วก็ประโยชน์ของน้ำผึ้งไม่ไม่เน้นหวานครับเพราะเรารักสุขภาพเราจะไม่เน้นหวานครับ แล้วเราก็คน เราก็ได้เรียบร้อยแล้ว น้ำขิงมะนาว น้ำผึ้งครับหรือจะเป็นน้ำขิง เลมอน น้ำผึ้งครับแล้วก็น้ำอุ่น แค่นี้ครับกินก่อนนอนกินหลังอาหารเช้าหลังอาหารกลางวันหรือก็หลังอาหารเย็นครับมันพุงของเราอ่ะยุบอย่างแน่นอนท้องแบนเรียบอีกครับผม ว่ามันช่วยในการดีท็อกขับสารพิษต่างๆแล้วก็ช่วยในการระบบลำไส้แล้วก็เกี่ยวกับพวกท้องผูกแล้วมันก็เป็นยาระบายอ่อนๆนะครับเมื่อเรากินเป็นประจำอ่ะพอตอนเช้ามันจะขับพวกสิ่งสกปรกต่างๆที่มันเกาะอยู่ตามร่างกายของเราที่มัน บางทีเรากินอาหารไปในวันนี้สองวันยังไม่ได้อึอะไรประมาณนี้มันก็ไปหมักหมมเกิดแก๊สต่างๆก็ทำให้นะครับว่าร่างกายของเราอ่ะเป็นโรคต่างๆได้ง่ายครับถ้าเรากินเจ้าเนี่ยทุกวันอ่ะมันก็จะช่วยดูแลระบบการขับถ่ายของเราทำให้พุงเรายุบได้อย่างแน่นอนครับเพราะผมลองทำแล้วก็เลยอยากจะมาแบ่งปันกับทุกๆคนครับ หอมกลิ่นขิงกลิ่นเลมอนแล้วก็กลิ่นของน้ำผึ้งเมื่อโดนความร้อนครับผม ยิ่งเป็นน้ำแล้วร้อนยิ่งดีเลยครับ มันจะเอาสารสำคัญของมะนาวของขิงออกมาได้หมดเลยครับเดี๋ยวมาชิมเลยว่ารสชาติมันเป็นยังไงสำหรับคนที่ยังไม่เคยลองทานกันครับผม เอาครับผมหลังจากที่เราผสมเจ้าสูตรนี้แล้วครับผมก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับผมก็จะเป็นอ่า ขุ่นๆขาวๆครับผมเหมือนกับมีเกสร เหมือนกับเป็นเยื่อต่างๆของขิงของไอ้เจ้ามะนาวครับก็จะลอยตุ๊บเป่งตุ๊บเป่งเนี่ยครับผมก็ขาวๆขุ่นๆเพราะว่ามันโดนความร้อนจากน้ำอุ่นของเราครับก็ยิ่งได้ประโยชน์มากขึ้นยิ่งน้ำร้อนมากเท่าไหร่ครับพอเราใส่ไอ้เจ้าขิงเข้าไปอ่ะแล้วก็มะนาวมันก็น้ำอะครับมันก็จะเป็นตัวสกัดเอาคุณค่าของเจ้าขิงและมะนาวมาครับยิ่งเราใส่น้ำผึ้งด้วยจะหอมกลิ่นขิงกลิ่นเลมอนกลิ่นน้ำผึ้งครับผมเป็นเหมือนกับชาชาขิงไปเลยครับอ่าก็ได้ก็ได้อีกสูตรหนึ่งเลยครับเนี่ยที่สูตรเนี้ยเป็นสูตรที่คนทำกินประจำครับผมแต่นะครับไหนๆจะกินทั้งทีเราก็ต้องรู้ประโยชน์ของเจ้าขิงของมะนาวของน้ำผึ้งครับเพราะมันช่วยลดความอ้วนได้ครับสาวๆหนุ่มๆก็เอาสูตรนี้ลองไปทำกันดูเลยครับผม อืม หอมขิงครับ แล้วก็เปรี้ยวของเลมอนมาก เพราะเลมอนอ่ะมันมันจะให้น้ำที่เยอะมากกว่าไอ้มะนาวทั่วๆไปครับ แล้วก็ หอมกลิ่นของน้ำผึ้งนิดนึงครับ เราไม่เน้นน้ำผึ้งนะครับ ย้ำว่าเราไม่เน้นหวานครับ เราเน้นเพื่อสุขภาพก็ใส่แค่น้ำผึ้งนิดเดียวครับผม อืม กินหลังอาหารยิ่งดีท้องอืดท้องเฟ้อครับ ขับลมเลย กินแล้วมันแบบเหมือนมันเลอเลย แล้วก็ทำให้อ่าเวลาเราทำงานครับ ง่วงนอนหรือว่า หิวหรือว่าอยากกินของขบเคี้ยวเรากินเนี่ยมันจะทำให้เราอิ่มท้องครับ ทำให้เราสดชื่นด้วยเวลาเราที่กำลังทำงานอยู่แบบงัวเงียพกมะนาวพกขิงไปที่ทำงานเลยครับ เพราะบางทีมันมีแบบผสมแล้วอ่ะที่ผสมเราแค่ใส่น้ำร้อนอย่างนั้นจะมีน้ำตาลเยอะมากกว่าครับ เราพกไปสดๆเนี่ย เปรี้ยวมาก เปรี้ยวของเลมอนครับ นี่ครับก็เป็นอีกสูตรครับผมที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆเลยสำหรับคนที่อยากจะมีหน้าท้องพุงยุบแถมแบบว่าหน้าท้องแบนเรียบครับ ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่ลดความอ้วนได้ แล้วก็ไปสูตรหนึ่งที่หลังจากออกกำลังกายมาเหนื่อยๆครับ กินเจ้าเนี่ยครับ หรือว่าหลังจากที่ทานอาหารแล้วอ่ะก็กินสูตรนี้ได้หมดคือ กินได้ทุกเวลาเช้ากลางวันเย็นเลยครับผมเป็นอ่า สมุนไพรที่ ช่วยลด พุงลดความอ้วนของเราลดไขมันในเส้นเลือดได้ครับ ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งครับที่เอามาแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคนในการวันนี้ครับผมก็เป็นสูตรที่ เราหา สมุนไพรมาทำไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ขิงเราก็ ซื้อมาติดไว้ที่บ้านแล้วก็ทำต้มข่าไก่ต้มยำต่างๆ มะนาวเลมอนเนี่ย ผมมันเลอออกมาเลยครับว่าผมเพิ่งกินข้าวมาแล้วก็มามาอัดเนี่ยมันเลอออกมาดีมากเลยครับ สูตรนี้ครับ ลองเอาไปทำกันดูได้เลย confirm เลยเนี่ยกินแล้วเลอออกมา เลยครับ ดีมากดีมากจริงๆครับ สูตรนี้ครับผมก็ก่อนจะจากกันไปก็มาขอแนะนำสบู่ครับผมเป็นผลิตภัณฑ์นะครับผมที่อยากจะมาเสนอ เพราะว่าเราดูแลสุขภาพภายในแล้ว สุขภาพภายนอกก็จำเป็นเหมือนกันครับ ก็สบู่รังไหมน้ำผึ้งครับ สูตรลดฝ้าหน้าเด้งครับ เป็นสูตรที่ผม confirm การันตี เพราะผมได้รับอุบัติเหตุไฟลวกหน้าเมื่อสองปีที่ผ่านมาครับ แล้วหมอบอกว่าผมไม่สามารถหน้าหายกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ ผมไม่เชื่อ ผมก็เลยหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพเกี่ยวกับการกิน แต่ไอ้สุขภาพภายนอกอ่ะเราก็ต้องเสริมกันไปด้วย ผมก็เลยทำสบู่นี่ขึ้นมา เพราะผมทำสบู่ขึ้นมาแล้วก็มีอย.แล้วก็ตอนที่ผมก็รับสอนแล้วก็สอนทั้งออนไลน์สอนที่บ้านครับ การันตีใน สบู่ก้อนนี้ครับ แล้วก็มีอย.ที่สำคัญครับ ก็อยากจะมาแนะนำกับทุกๆคนครับ มันเป็นรังไหมน้ำผึ้งรังไหมเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้ว มันมีประโยชน์ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราลดสิวด้วยครับ ลดฝ้ากระจุดด่างดำครับ ลองเอาไปดูครับ ขนาดหน้าไฟยังหายและขนาดหน้าของเพื่อนที่เป็นกระฝ้าจุดด่างดำทำไมจะไม่หายครับผมอ่าถ้าใครสนใจทักมาได้เลยนะครับผมสบู่ รังไหมน้ำผึ้งครับผมก็อันนี้ก็เป็นสาระดีในวันนี้ครับที่ผมมาแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคนครับ น้ำขิงเลมอนน้ำผึ้งครับ เป็นอีกสูตรหนึ่งครับที่อยากจะให้ลองไปทำดูนะครับ เพราะว่ามันประโยชน์ดีมากขนาดเมื่อกี้เลอออกมาเลยครับผม เพราะว่ากินปุ๊บมันเลอออกมาเลย แล้วก็มันขับลมต่างๆในกระเพาะของเราออกมาด้วยครับ และยิ่งเรากินบ่อยๆทุกวันครับ หลังจากตื่นนอนมันถ่ายคล่องมากเลย มันคล้ายกับการดีท็อกไปในตัวเลยครับ ผมก็ลองเอาไปทำดูครับ ผมวันนี้ก็เป็นสาระดีที่มาแบ่งปันกับทุกๆคนครับ และคราวหน้าเรามาเจอกันอีกว่าจะนำความรู้และสาระดีๆ มาแบ่งปันกับทุกๆคนครับ สุขภาพดีเราสร้างได้ง่ายทีเดียวครับ ผมนายมิสเตอร์โจ ก็ ขอให้ทุกคนนะครับผมมีความรักในการที่จะดูแลสุขภาพ เพราะว่าเมื่อเรามีความรัก มีใจรักครับผมทุกสิ่งมันจะสำเร็จได้อย่างแน่นอนเหมือนผมครับที่รักในการดูแลสุขภาพแล้วทำให้ผมกับกายมาหล่อและดูดีมากกว่าเดิมครับ เพราะเมื่อก่อนผมน้ำหนัก แปดสิบห้า อ้วนดำหลังจากนั้นผมก็ผอมหุ่นเพียว และหลังจากนั้นผมก็ได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าครับผม แต่ผมก็ผ่านมันมาได้ทุกเหตุการณ์เพราะด้วยความรักและมีใจที่จะดูแลและเชื่อมั่นในตัวเราครับ ทุกอย่างมันจะสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวเราพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีครับทุกๆคน